ชอ่องละครทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนของเจฟฟองเบียวันที่26กันยายน2568แนวทางหุ้นดาวโจนเทคืนนี้วิ่งรูด 2, จ่อ 23, 25, 26, แม่ดเดียว 29, ชุด3ตัว 129, 523และ426 ชอบเลขตัวไหนยอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยเจฟฟองเบียเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระกังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ